เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไม Chanel และกระเป๋าแบรนด์เนมแบรนด์อื่นๆเนี่ยต้องขึ้นราคาทุกปีค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ คุณจะได้รับคำตอบของคำถามที่หลายคนสงสัยว่าทำไมกระเป๋า Chanel เนี่ยมันขึ้นราคาทุกปีเลย แล้วมันมีเหตุผลสนับสนุนอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับตัวคุณค่ะ ก่อนจะไปฟังกันค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ให้ก่อนได้เลย ถ้าคุณดูทาง Facebook ค่ะ ก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดติดดาวเพจเอาไว้ได้เลยค่ะ หลังจากที่ Chanel นะคะได้ขึ้นราคาเป็นครั้งที่สองของปีนี้นะคะ โดยอ้างว่าเป็นผลจากความผันผวนของอัตราการแลกเปลี่ยนเงินเมื่อเร็วๆนี้ ระหว่างเงินยูโรและเงินสกุลท้องถิ่นบางสกุลค่ะ แบรนด์แฟชั่นสัญชาติฝรั่งเศสอย่าง Chanel นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่พยายามจะหาช่องทางเพื่ออุ้มบริษัทของตัวเองนะคะ อุ้มแบรนด์ของตัวเองเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปได้ในช่วงวิกฤตที่เป็นโรคระบาดแบบนี้ค่ะ การผลักดันราคาล่าสุดของ Chanel เกิดขึ้นพร้อมกับแนวโน้มที่ใหญ่ขึ้นในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้ ราคาที่แข็งแกร่งขึ้นแบบนี้นะคะไปไกลกว่าที่เราคิดเอาไว้มากๆกับกระเป๋า Chanel รวมไปถึงสินค้าชิ้นอื่นๆด้วย ทำให้นักลงทุนและผู้บริโภคเนี่ยต้องจับตาดูว่าแบรนด์เหล่านี้กำลังจะเล่นอะไรกับเราค่ะ ถ้าให้บอกคำตอบนะคะ บอกได้เลยว่ามันก็ไม่ตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าบางข่าวเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นข่าวดีซะด้วยซ้ำนะการขึ้นราคาของ Chanel ทำไมถึงเป็นข่าวดีและเป็นข่าวดีกับใครมาฟังค่ะ หลายคนก็บอกนะคะว่าการที่แบรนด์ต่างๆเนี่ยขึ้นราคากันแบบนี้เนี่ยมันเป็นข่าวดีก็เพราะว่าความเร่งรีบในการขึ้นราคาเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นกลยุทธ์ที่ได้รับความนิยมในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเหล่าบรรดา Gucci Chanel Louis Vuitton Dior Prada ก็ใช้กลยุทธ์แบบนี้กันตลอดอยู่แล้วค่ะ ประเด็นมันก็อยู่ที่ในการที่เขาทำการขึ้นราคาแบบนี้ค่ะ มันทำให้เหมือนเป็นสัญญาณให้กับนักลงทุนว่าอุ้ยเนี่ยมันน่าสนใจน่าลงไปเล่นในตลาดนี้มากๆ แต่ในอีกฝั่งค่ะ เหล่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็กลัวว่ามันจะเกิดวิกฤตขึ้น ถ้าเกิดว่า Chanel เนี่ยยังคงขึ้นราคาที่มันพุ่งสูงแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันอาจจะเกิดปรากฏการณ์ผู้บริโภคเนี่ยคว่ำบาตรได้ เนื่องจากว่าพอราคามันพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ มันแตะจุดที่รู้สึกว่าเออมันเกินไปแล้วอ่ะเอ่อความต้องการของตลาดเนี่ยมันก็จะดิ่งลงทำให้สินค้าเนี่ยมันจะค้างตึงอยู่ตรงนั้นด้วยราคาที่สูงเกินไปค่ะ อีกทั้งยังทำลายคุณค่าของแบรนด์ไปพร้อมๆกันด้วยนะ แต่ถ้าถามว่ามันเสี่ยงขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมแบรนด์ถึงยังกล้าขึ้นราคาขนาดนี้อยู่ ก็มีเหตุผลมาสนับสนุนอยู่เช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือความแข็งแกร่งในการค้นหาของ Google ที่มาพร้อมกับแนวโน้มการเติบโตแบบออร์แกนิกในระยะ ห้า ปีที่เป็นบวก ทำให้เกิดอำนาจด้านราคา อำนาจในการกำหนดราคาที่สูงขึ้น ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าของที่เขาซื้อเนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่แล้วนะคะ ก็คือแบรนด์ hermes นั่นเอง แบรนด์ Hermes เนี่ยเขาทำการขึ้นราคาแบบนี้มาทุกปีอยู่แล้วนะคะ เขาเป็นผู้ผลิตกระเป๋า Kelly แล้วก็ Birkin ที่หลายคนอยากจะเป็นเจ้าของกัน แต่ Hermes ค่ะเขาทำการขึ้นราคาแบบที่มีการยับยั้งชั่งใจอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ขึ้นพรวดเลยทีเดียว แต่ก็มีบางทีนะคะที่ใช้กลยุทธ์แบบขึ้นแบบพรวดเลยแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกัน แต่เรียกได้ว่าความระมัดระวังเนี่ยก็ยังมีอยู่มากค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับแบรนด์ Hermes เนี่ยการขึ้นราคาเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันดึงดูดความสนใจของนักลงทุนและผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งถ้าหากว่าเรามองไปที่ประเทศจีนนะคะ ซึ่งเป็นประเทศในเอเชียของเราเนี่ยมีการใช้จ่ายสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ โดยที่ผ่านมาค่ะการใช้จ่ายส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นที่อเมริกาแล้วก็ยุโรปค่ะ เรียกได้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้จ่ายสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยจะอยู่ที่เมืองนอกค่ะไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศจีน ด้วยเหตุนี้ค่ะทางรัฐบาลของจีนค่ะก็เลยกดดันให้แบรนด์หรูต่างๆเนี่ยช่วยขยับช่องว่างทางด้านราคาให้มันแบบว่าอย่าให้มันห่างกันมากให้มันแทบจะแบบ balance กันหน่อยนะ เพราะว่าเขาอยากให้คนจีนเนี่ยใช้จ่ายในประเทศมากกว่าไปซื้อของนอกประเทศนั่นเองค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากลยุทธ์นี้ได้ผลมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะซื้อของฟุ่มเฟือยอยู่ในประเทศของเขาเองทำให้เงินทุนหรือว่าเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันหมุนเวียนอยู่ในประเทศเขามากขึ้นค่ะ รัฐบาลจีนซึ่งดำเนินการอย่างเด็ดขาดที่จะใช้ประโยชน์จากแนวโน้มนี้ และวางแผนให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะผ่านสถานการณ์โรคระบาดไปแล้วค่ะ ในแง่ของช่องว่างราคาระหว่างตลาดจีนแล้วก็ตลาดสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยเรียกได้ว่ามันลดลงไปเยอะมากๆเลยนะคะในระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมานี้ แต่ก็ยังมีบางแบรนด์ค่ะที่มองว่าอันนี้เนี่ยเป็นจุดแข็งในการขายของของแบรนด์ของเขานะคะ ก็ยังมีบางแบรนด์ที่เขายังคงช่องว่างเอาไว้ให้มันมีช่องว่างระหว่างราคาที่เห็นได้ชัดอยู่ค่ะ นั่นก็คือ louis vuitton แล้วก็ Dior นั่นเองค่ะ มีการวิจัยค่ะแสดงให้เห็นว่ากลุ่มของแบรนด์หรูเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มที่ยังคงเพิ่มราคาในจีนเร็วกว่ายุโรปก็ได้แก่แบรนด์ louis vuitton hermes Burberry Saint Laurent ค่ะ แล้วก็ยังมีบางแบรนด์นะคะที่ทำการเพิ่มราคาในฝั่งยุโรปเนี่ยเร็วขึ้นเพื่อเชื่อมความแตกแยกนี้ค่ะ นั่นก็คือ Gucci Tiffany Dior Bulgari Prada โดยช่องว่างของราคาค่ะ มันก็จะกว้างขึ้นถ้าไปเทียบในส่วนของแบรนด์ที่เป็นเหมือน soft luxury นะ ถ้าไปเทียบกับแบรนด์ที่เขาเป็นแบรนด์ fine jewelry หรือว่าแบรนด์ที่เป็นแบรนด์นาฬิกาค่ะ ก็จะยิ่งเห็นได้ชัดเจนเลยสำหรับหลายๆคนที่รู้สึกว่า Chanel ตอนนี้เนี่ยมันราคามันพุ่งสูงเกินไปแล้วรับไม่ได้แล้วนะคะ มีอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ นั่นก็คือ Prada นั่นเองในช่วง ห้า ปีก่อนหน้านี้นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยได้รับการผลักดันให้กลับมานิยมอีกครั้งค่ะ ในกระเป๋า Prada Re-Nylon นะคะทำให้มีผู้คนสนใจเยอะมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ย Prada เขาได้ผ่านวิกฤตแบบนี้มาแล้วนะ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วค่ะ ตอนนั้นเนี่ย Prada เขาก็ได้ขึ้นราคาแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นพุ่งพุ่งพุ่งไปเรื่อยๆนะ จนถึงจุดที่เรียกได้ว่ามันติดเพดานไปแล้ว ทำให้แบรนด์เนี่ยต้องเรียกได้ว่าทนทุกข์ทรมานกับการอัพราคาของตัวเองอยู่ช่วงระยะหนึ่งเลยค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าทำไม Prada ถึงได้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งนะคะ มันก็เป็นเพราะว่าแบรนด์อื่นเนี่ยเขาเริ่มขึ้นราคาให้มันมาอยู่ในระดับเดียวกัน พอขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ตอนนี้กลายเป็นว่า Prada เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ราคาไม่สูงเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆทำให้ได้รับความสนใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ บทเรียนของเรื่องนี้นะคะอาจจะต้องดูกันยาวๆนะว่าผู้บริโภคจะตอบสนองยังไงกับการอัพราคาขึ้นไปแบบนี้ของ Chanel อีก ส่วนตัวเนี่ยโมสว่ามันจะต้องหาจุดที่มันพอดีกันเนาะระหว่างแบรนด์แล้วก็อัตราเงินเฟ้อแล้วก็ผู้บริโภคด้วย ซึ่งถ้าหาจุดที่มันพอดีได้เนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะเนาะแต่ถ้าถามว่ามันยากไหมก็ต้องบอกว่ามันก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่สามารถเดาทางได้ว่าเราจะไปสุดที่ตรงไหนแล้วผู้บริโภคจะไปหยุดที่ตรงไหนเหมือนกันคำถามก็คือถ้าเกิดว่าแบรนด์ยังคงจะขึ้นราคาไปเรื่อยๆแบบนี้ต่อไป คุณจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อคะบอกกันมาได้เลยค่ะที่ใต้คลิปวิดีโอนี้อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนคิดว่าการขึ้นราคาของ Chanel เนี่ยมันถึงจุดที่เรียกได้ว่าต้องหยุดหรือยัง ถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้ค่ะ เราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะ มีทั้งเรื่องที่แบบว่าจริงจังไร้สาระนะคะ อัปเดตแฟชั่นเทรนด์ใหม่หรือแม้กระทั่ง trick การช้อปปิ้งต่างๆว่าช็อปยังไงให้ได้ของฟรีช็อปยังไงให้ได้ของถูกค่ะ มาคุยกันเลยที่ช่อง Catzilla Most นี้นะคะโมสนำประสบการณ์ที่เป็นอดีต เอส เอ ของ Dior แล้วก็ Gucci นะคะมาแชร์ให้ฟังในช่องนี้ด้วยเนาะใครดูทาง YouTube ค่ะก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะส่วนใครที่ดูทาง Facebook ก็ติดตามแล้วก็กดติดดาวเพจเอาไว้ได้เลยค่ะ หวังว่าจะได้เจอทุกๆคนอีกในคลิปหน้านะคะ วันนี้นี่ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย Adios.